หัวข้อแบบจำลองแรสเตอร์การวิเคราะห์พื้นที่เหมาะสมสำหรับการสร้างที่ฝังกลบขยะ ทำการเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมาค่ะ จากนั้น รอระบบแป๊บหนึ่งนะคะ และทำการเปิดไฟล์ข้อมูลที่ชื่อว่า ชน underscore elv และชน underscore pro ขึ้นมานะคะ ไฟล์จะอยู่ใน landfill นะคะ เมื่อเปิดเสร็จแล้วจากนั้นให้คลิกขวาที่ชน underscore elv เลือก Open Attribute Table จะปรากฏหน้าต่างตารางขึ้นมานะคะ จากนั้นให้เปิดเครื่องมือ Arc Toolbox ไปที่ Spatial Analysis Tool และเลือกไปที่ Interpolation และเลือกไปที่ ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ในช่อง Input Point Feature ให้เลือกชน underscore elv ช่อง สอง ให้เลือก อี แอล อี ช่อง Output Cell Size ให้ใส่ตัวเลขไปที่ สี่สิบ ค่ะ ส่วนช่อง Output ให้เราทำการตั้งชื่อเซฟว่า ชน underscore idw ค่ะ เสร็จแล้วให้กดเซฟค่ะ คลิกที่ Environment ค่ะ จากนั้นจะปรากฏตาราง Environment ขึ้นมานะคะ ให้เราเข้าไปที่ Processing Extend และเลือก Same as Layer ชน underscore pro และเลือกไปที่ Raster Analysis ที่ช่อง Mask ให้เลือกชน underscore pro แล้วกดโอเค แล้วกดโอเค เมื่อกดเสร็จแล้ว รอการประมวลผลสักครู่ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้คำสั่ง slope ค่ะ ให้เปิดเครื่องมือไปที่ Arc Toolbox และเลือกไปที่ Spatial Analysis Tool เลือกไปที่ Surface และเลือกไปที่ Slope ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมานะคะ ในช่อง Input Raster ให้เลือกชน underscore idw ส่วนช่อง Output ให้เลือก Degree และทำการเซฟใน Output Raster ให้ตั้งชื่อว่า slope underscore deg จากนั้นกด Save จากนั้นคลิกไปที่ Environment ค่ะ และเลือกไปที่ Processing Extent เลือก Same as Layer ชน underscore pro ไปที่ Raster Analysis ที่ช่อง Mask ให้เลือกชน underscore pro แล้วกดโอเค แล้วกดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะคะ จะใช้เครื่องมือ Reclassify นะคะ ให้เปิดไปที่ Arc Toolbox Spectral Analysis Tool Reclass และเลือกไปที่ Reclassify ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Reclassify ขึ้นมานะคะ ในช่อง Input Raster ให้เลือก slope underscore deg จากนั้นกดไปที่ Classify ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง ในช่อง Method นะคะ ให้เลือก ตัวอื่นก่อนที่ไม่ใช่ Manual นะคะ จากนั้นให้เปลี่ยน Class ให้เป็น สี่ จากนั้นใส่ช่อง Method ให้เลือก Manual นะคะ ในช่อง Break Value ให้เปลี่ยนตัวเลข ห้า สิบห้า สามสิบ เมื่อเสร็จแล้วให้กดโอเคค่ะ ในช่อง New Value ให้เปลี่ยนตัวเลข สาม สอง หนึ่ง และ ศูนย์ ตามลำดับ ในช่อง Output Raster ให้ตั้งชื่อว่า re underscore slope เสร็จแล้วให้กด Save ค่ะ กดโอเค รอระบบประมวลผลค่ะ จากนั้นทำการเปิดชั้นข้อมูลชน underscore go ขึ้นมาค่ะ คลิกขวาไปที่ชั้นข้อมูลชน underscore go เลือก Open Attribute Table จากนั้นคลิกขวาไปที่ Class เลือก Delete Field ไปที่ Table Option เลือก Add Field จะปรากฏหน้าต่าง Add Field ขึ้นมานะคะ ในช่อง Name ให้ใส่ Class ส่วนในช่อง Type ให้เลือก Short Integer ในช่อง Field Property ให้เลือก Precision ใส่ สาม แล้วกดโอเค จะปรากฏช่อง Class ขึ้นมาเพิ่มนะคะ ต่อไปนะคะให้ไปที่ Select by Attribute ขั้นแรกนะคะ ไปคลิกที่ D E S C underscore T หนึ่ง จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นคลิกที่ Get Unique Value จากนั้นเลือกข้อมูลหินทรายค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว ให้กด Apply ค่ะ จะปรากฏแถบสีฟ้าในชั้นข้อมูลหินทรายที่เราได้ทำการเลือกไว้นะคะ ต่อไปให้เราคลิกขวาที่ Class คลิกไปที่ Field Calculator จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Field Calculator ขึ้นมานะคะ ในช่อง Class ให้ใส่หนึ่งลงไปแล้วกดโอเค ต่อไปนะคะให้ไปเลือกที่ Select by Attribute จะปรากฏหน้าต่าง Select by Attribute ขึ้นมา จากนั้นลบข้อมูลที่อยู่ใน Select ออก ขั้นตอนต่อไปให้คลิกที่ desc underscore t หนึ่ง จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นคลิกที่ Get Unique Value จากนั้นเลือกข้อมูลตะกอน ทำการตรวจสอบนะคะ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้ว ให้กด Apply นะคะ ก็จะมีแถบสีฟ้าขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นให้คลิกขวาไปที่ Class และเลือกไปที่ Field Calculator ค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าต่าง Field Calculator ขึ้นมาในช่อง Class ให้ใส่ สอง และกดโอเคค่ะ ในช่อง Class จะปรากฏตัวเลข สอง ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะไปที่ Select by Attribute จะปรากฏหน้าต่าง Select by Attribute ขึ้นมา จากนั้นทำการลบข้อมูลที่อยู่ใน Select ออก ขั้นตอนต่อไปให้ไปคลิกที่ desc underscore t หนึ่ง จากนั้นคลิกที่เครื่องหมายเท่ากับ จากนั้นคลิกที่ Get Unique Value จากนั้นเลือกข้อมูลหินอื่นๆ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วให้กด Apply จะปรากฏแถบสีฟ้าขึ้นมาในชั้นหินอื่นๆที่เราได้เลือกไว้นะคะ ต่อไปให้เราคลิกขวาที่ Class และเลือกไปที่ Field Calculator อีกครั้ง จะปรากฏหน้าต่าง Field Calculator ขึ้นมาในช่อง Class ให้ใส่ สาม ค่ะ และกดโอเค ในช่องคลาสจะปรากฏตัวเลข สาม ขึ้นมานะคะ ต่อไปให้เราทำการ Clear Selection ค่ะ ให้ไปที่ Arc Toolbox เลือกไปที่ Conversion Tool เลือกไปที่ To Raster เลือกไปที่ Polygon to Raster จะปรากฏหน้าต่าง Polygon to Raster ขึ้นมาในช่อง Input Feature ให้เลือกชน underscore geo ช่อง Value Field ให้เลือก Class ส่วนช่อง Quantity ให้เลือก None ช่อง Cell Size ให้ใส่เป็น สี่สิบ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วในช่อง Output Raster Dataset ให้ทำการเซฟและตั้งชื่อว่า re underscore geo ค่ะ และกดเซฟค่ะ กดโอเค ต่อไปนะคะ ทำการเปิดชั้นข้อมูล ชน underscore ทานขึ้นมาค่ะ เปิดเครื่องมือไปที่ Arc Toolbox เข้าไปที่ Spatial Analysis Tool Distance Euclidean Distance จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาในช่อง Input Raster of Feature ให้เลือกชน underscore ทาน ในช่อง Output Cell Size ให้ใส่ สี่สิบ ค่ะ และในช่อง Output Distance Raster ให้ทำการเซฟโดยตั้งชื่อว่า eu underscore dis แล้วกดเซฟค่ะ คลิกไปที่ Environment ค่ะ และเลือกไปที่ Process Processing Extend เลือก Same as Layer ชน underscore pro ไปที่ Raster Analysis ที่ช่อง Mask ให้เลือกชน underscore pro แล้วกดโอเค แล้วกดโอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดเครื่องมือที่ Arc Toolbox ไปที่ Spectral Analysis Tool เลือกไปที่ Reclass และกดไปที่ Reclassify ค่ะ ในช่อง Input Raster ให้เลือก E U underscore D I S จากนั้นกด Classify จะปรากฏหน้าต่าง Classification ในช่อง Method ให้เลือกตัวอื่นก่อนที่ไม่ใช่ Manual นะคะ จากนั้นเปลี่ยน Class ให้เป็น สี่ จากนั้นในช่อง Method ให้เลือก Manual ค่ะ ในช่อง Break Value ให้เปลี่ยนตัวเลขเป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน เสร็จแล้วให้กดโอเคค่ะ ในช่อง Output Raster ให้ตั้งชื่อว่า R E underscore D I S เสร็จแล้วกด Save ค่ะ ในช่อง New Value ให้เปลี่ยนตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แล้วกดโอเคค่ะ รอการประมวลผลเสร็จ จากนั้นเปิดชั้นข้อมูลชน underscore view ขึ้นมาค่ะ เปิดเครื่องมือที่ Arc Toolbox Spatial Analysis Tool Distance Euclidean Distance เมื่อปรากฏหน้าต่างขึ้นมาแล้วในช่อง Input Raster ให้เลือกชน underscore win ในช่อง Output Cell Size ให้ใส่ สี่สิบ ในช่อง Output Distance Raster ให้ทำการเซฟโดยตั้งชื่อว่า E U underscore V I L L แล้วกดเซฟ คลิกไปที่ Environment จากนั้นไปที่ Processing Extent เลือก Same as Layer ชน underscore pro และไปที่ Raster Analysis เลือกช่อง Mask เลือกชน underscore pro แล้วกดโอเค และกดโอเคอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเปิดเครื่องมือ ไปที่ Arc Toolbox และเปิดไปที่ Spectral Analysis Tool Reclass และเลือก Reclassify ค่ะ เมื่อปรากฏหน้าต่างออกมาใน Input ให้เราเลือกไปที่ E U underscore view ค่ะ จากนั้นกด Classify จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาในช่อง Method ให้เลือกตัวอื่นก่อนที่ไม่ใช่ Manual จากนั้นเปลี่ยน Class ให้เป็น สี่ และเลือกในช่อง Method ให้เป็น Manual นะคะ ในช่อง Base Value ให้เปลี่ยนตัวเลขเป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ค่ะ และกดโอเค ในช่อง New Value ให้เปลี่ยนเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ในช่อง Output Raster ให้ตั้งชื่อว่า re underscore view ค่ะ แล้วกด Save ค่ะ จากนั้นกดโอเค จากนั้นทำการติ๊กเฉพาะหน้าคำว่า re underscore slope re underscore geo re underscore dis re underscore view ตามลำดับ จากนั้นทำการเปิดไปที่เครื่องมือ Arc Toolbox นะคะ และเลือกไปที่ Spectral Analysis Tool ค่ะ จากนั้นเลือกไปที่ Map Algebra Raster Calculator ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาให้ใส่ค่าตามนี้นะคะ สาม เปิดวงเล็บก่อนนะคะ วงเล็บ สาม คูณ re underscore slope วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สอง คูณ re underscore geo วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สาม คูณ re underscore dis วงเล็บปิด บวก วงเล็บเปิด สี่ คูณ re underscore wind วงเล็บปิด ค่ะ ในช่อง output raster นะคะ ให้เราตั้งชื่อว่า sum จากนั้นให้กด Save ค่ะ และกดโอเค จากนั้นให้เราไปเปิดที่เครื่องมือ Arc Toolbox เหมือนเดิมนะคะ ไปที่ Spatial Analysis Tool Reclass Reclassify ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Reclassify ขึ้นมา ในช่อง Input Raster ให้เลือก Sum จากนั้นกด Classify ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Classification ในช่อง Method ให้เลือกตัวอื่นก่อนที่ไม่ใช่ Manual จากนั้นไปเปลี่ยน Class ให้เป็น สาม จากนั้นในช่อง Method ให้เลือก Manual ค่ะ ในช่อง Break Value ให้เปลี่ยนตัวเลข สิบห้าจุดหนึ่ง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ตามลำดับนะคะ และกดโอเคค่ะ ในช่อง Output Raster ให้ตั้งชื่อว่า Final แล้วกด Save ในช่อง New Value ให้เปลี่ยนตัวเลขเป็น หนึ่ง สอง สาม ค่ะ รอการและโอเคค่ะ และรอการประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ จากนั้นเปิดชั้นข้อมูลชน underscore amp ค่ะ คลิกขวาที่ข้อมูลชน underscore amp เลือก Property จะปรากฏหน้าต่าง Layer Property ขึ้นมา ให้ไปที่ Label เลือกช่อง Text String Label Field เลือก This list underscore t ทำการเปลี่ยนขนาดฟอนต์สีตามที่เราต้องการค่ะ และกดโอเคค่ะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลชน underscore amp เลือก Label Feature จะปรากฏอำเภอแต่ละพื้นที่ขึ้นมานะคะ ดับเบิลคลิกที่ช่อง Polygon ใต้คำว่าชน underscore amp จะปรากฏหน้าต่าง Symbol Selector ให้เลือก Hover โอเคค่ะ แล้วกดโอเค จากนั้นติ๊กที่ชน underscore amp และ Final ค่ะ จะปรากฏขึ้นมาดังภาพค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ